เปิดภาพทริปสมุย ญาญ่าใส่บิกินี่ตัวจิ๋วณเดชน์ยังรีบเข้ามาคอมเมนต์ มีแต่พลังงานแห่งความสุขจริงๆค่ะสำหรับว่าที่เจ้าสาว อย่างญาญ่าอุรัสยา หลังจากเพิ่งถูกขอแต่งงานไปก่อนหน้านี้ ดูเหมือนว่าที่เจ้าสาว จะมีแต่ความสดใส แถมมีครอบครัวที่น่ารักคอย support ด้วยทุกอย่าง รวมถึงอยู่กับญาญ่าในทุกโมเมนต์ด้วย โดยล่าสุดญาญ่าอุรัสยาได้โพสต์ภาพคลิปสุดชิลบินไปพักผ่อนที่ทะเลเกาะสมุยกับครอบครัว พร้อมหน้าทางแม่ปลาและพี่เคส พี่สาวคนสวยของญาญ่า อย่างภาพที่ไปล่องเรือกลางทะเลกับพี่สาว และภาพนั่งเล่นอยู่ริมชายหาด เรียกว่าเป็นวันพักผ่อนที่ดูมีความสุขมากๆ ครอบครัวยาย่าดูอบอุ่นน่ารักกันทุกคนเลย และทริปนี้ก็ได้เห็นภาพของญาญ่าที่ใส่บิกินี่ตัวจิ๋วแจกความสดใสผ่านรูปทางอินสตาแกรมทำเอาแฟนๆกดไลค์กันรัวๆรวมถึงมีณเดชน์คูกิมิยะ ที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าโอ๊ยขอบคุณภาพญาญ่าอุรัสยาภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ